การปล่อยให้ฟันล้มนานๆนะครับอาจสร้างปัญหาได้นะครับ มาดูกันว่าฟันล้มเนี่ยสร้างปัญหาให้เราได้อย่างไรบ้างในคลิปนี้ครับ ฟันล้มนะครับก็คือการเอียงตัวหรือว่าการล้มหรือว่าการเคลื่อนที่ของฟันนะครับผิดไปจากตำแหน่งเดิม ปัญหาเรื่องของฟันล้มเนี่ยมันไม่ได้จบแค่ฟันล้มนะครับ เนื่องจากว่าสมมติว่าเรามีฟันหนึ่งซี่ที่ถอนไปนะครับ สมมติว่าเป็นฟันกรามล่างแล้วกันนะครับ ปัญหาก็คือฟันกรามที่อยู่ข้างๆอยู่ข้างหลังนะครับ แล้วก็ฟันซี่อยู่ข้างๆเนี่ยนะครับจะล้มเข้ามาในช่อง แล้วนอกจากนั้นเนี่ยก็คือจะมีฟันคู่สบก็คือฟันบนเนี่ยนะครับจะห้อยย้อยลงมาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะทำให้การสบฟันเนี่ยนะครับมีปัญหาค่อนข้างมากทำให้ฟันเนี่ยในปากเนี่ยก็มีการล้มแล้วก็มีการเคลื่อนที่ทั้งหมด ปัญหาที่เกิดจากฟันล้มแล้วก็ฟันงอกยื่นยาวเนี่ยนะครับจะสร้างปัญหาถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะรักษาแล้ว เราอยากจะใส่ฟันซี่นั้นแล้วนะครับ ก็จะมีปัญหาเนื่องจากว่าฟันที่เป็นคู่สบเนี่ยงอกย้อยลงมา แล้วก็ฟันข้างเคียงเนี่ยล้มเข้าไปในช่องทำให้ไม่มีช่องเพียงพอที่จะใส่ฟันครับ แล้วสาเหตุของฟันล้มเนี่ยนะครับเกิดจากสาเหตุอะไรได้บ้างนะครับ อย่างแรกเลยก็คือการถอนฟันครับ การที่มีฟันถูกถอนออกไป จะทำให้ฟันข้างเคียงเนี่ยล้มเข้ามาในบริเวณฟันที่ถูกถอนออกไปนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถ้าเกิดเราปล่อยให้ฟันล้มนานๆ ฟันก็จะล้มมากขึ้นจนไม่เหลือช่องที่จะใส่ฟันได้นะครับ อันนี้ก็เป็นปัญหาที่เกิดจากสาเหตุอันแรกนะครับ ก็คือเราถอนฟันออกไปนะครับสำหรับคนที่เคยจัดฟันมาแล้วนะครับ แน่นอนว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะเคยผ่านการถอนฟันมาก่อนเพื่อการจัดฟัน พอเราจัดฟันเสร็จเรียบร้อย คุณหมอก็จะให้เครื่องมือที่เป็นเครื่องมือคงสภาพฟันที่เราเรียกว่า รีเทนเนอร์ มาให้ใส่นะครับ บางคนเนี่ยก็หลังจากถอดเครื่องมือจัดฟันแล้วก็ขี้เกียจใส่ รีเทนเนอร์ นะครับทำให้ฟันเนี่ยเคลื่อนตัวกลับไปยังตำแหน่งเดิมนะครับ ฟันเนี่ยหลังจากเรียงตัวสวยด้วยลวดของคุณหมอไปแล้วนะครับ มันมีโอกาสนะครับที่จะเคลื่อนตัวกลับไปได้นะครับ ถ้าเกิดเราไม่ใส่รีเทนเนอร์เนี่ยฟันก็จะเริ่มเริ่มเคลื่อนเคลื่อนตัวออกไป ถ้าเกิดคนไข้เคยมีการถอนฟันออกไปนะครับ ฟันเนี่ยก็จะเริ่มถอยห่างออกจากตรงนั้นนะครับทำให้มันมีช่องห่างมากขึ้น ฟันถอยห่างออกจากกันมากขึ้น ก็จะเกิดลักษณะที่เป็นฟันล้ม แล้วก็ฟันยื่นย้อยเหมือนกับสาเหตุแรกที่เกิดจากการถอนฟันไม่มีผิดเลยครับเพราะฉะนั้นนะครับสำหรับคนที่เคยถูกถอนฟันไปไม่ว่าจะเกิดจากฟันผุหรือว่าฟันแตกก็ตามนะครับ เราต้องตระหนักว่าฟันที่ถูกถอนออกไปนั้นนะครับ ฟันข้างเคียงอ่ะจะเคลื่อนล้มมาได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจำเป็นที่จะต้องใส่ฟันเพื่อคงช่องว่างตรงนั้นเอาไว้นะครับ ก่อนที่เราจะตัดสินใจรักษาอย่างอื่น วิธีการอย่างอื่นนะครับ หรือว่าลองไปปรึกษาคุณหมอว่าการที่ถอนฟันซี่นั้นไปแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะจัดฟันเพื่อปิดช่องนั้นได้หรือเปล่า และสำหรับคนที่เคยจัดฟันมาแล้วนะครับแน่นอนว่าคุณหมอเนี่ยได้ให้เครื่องมือที่เป็นการคงสภาพฟันเอาไว้ก็คือ รีเทนเนอร์ ให้เรา รักษาสภาพฟันหลังจากที่จัดฟันให้สวยงามอยู่เสมอนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องมีวินัยในการใส่รีเทนเนอร์ให้สม่ำเสมอนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ทุกท่านจะทำความเข้าใจเรื่องของฟันล้มนะครับ แล้วก็ รู้ถึงสาเหตุแล้วก็วิธีป้องกันแก้ไขนะครับ แล้วก็พบกับหมอเคนและ Yimsuay Channel ได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ